มีคนเคยบอกไว้ว่า ชีวิตคนเราอาจคล้ายนิยาย แต่สำหรับบิวแล้ว บทเพลงต่างๆนั้นก็มาจากชีวิตคนหลายๆคน จะมีทั้งสุข ทุกข์ สมหวังผิดหวังต่างกันไป บิวคิดว่าทุกๆบทเพลงที่ถูกถ่ายทอดมาจากศิลปินต่างๆในแต่ละสมัยนั้น มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่มาก บันทึกเล่มนี้ก็คือบันทึกเพลงรักที่เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก และความทรงจำต่างๆไว้ และนี่ก็คือเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะถูกถ่ายทอดผ่านบทเพลงต่างๆที่เก็บไว้ในบันทึกเล่มนี้
พี่คิมทำไมพี่คิมสวยจังเลยอ่ะ หนูอยากสวยเหมือนพี่คิมบ้างจัง มา เดี๋ยวพี่ช่วย
เนย
ค่ะพี่
เห็นสมุดบันทึกที่บ้างหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยอะพี่พี่ลืมไว้ไหนเปล่า
เอ๊ะพี่ต้องรีบกลับกรุงเทพแล้วเนี่ย ฮัลโหลค่ะบอส ค่ะค่ะจะรีบกลับเดี๋ยวนี้ละค่ะ คือต้องกลับไปทำงานก่อน เนยดูแลพ่อให้ดีๆด้วยนะอย่าลืมให้พ่อทานยาด้วยล่ะ ไปก่อนนะจ๊ะ
ความรักครั้งแรกของฉัน คือการได้พบกับบีม ในสมัยเรียนโฟโต้ตอนปีหนึ่ง วันนั้นพี่ทัศน์
สวัสดีครับ
ณ ตะกั่วทุ่ง ซุปเปอร์สตาร์ในดวงใจของพวกเราทุกคน มาเปิดคอนเสิร์ตที่มหาลัย
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าวคุณนั่นเองอ่ะเพิ่งย้ายมาใหม่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ชอบพี่ทัศน์เหมือนกันเลยครับ
ค่ะ
<laughs> ยินดีรู้จักนะครับ
เหมือนกันค่ะ
ทำให้บทเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังกี่ครั้ง แล้วก็นึกถึงครั้งนั้นเสมอ
อยากจะรู้นะ จะยอมรับมา จับได้คามือ จะแก้ตัวมายังไงผิดก็รับซะ จะไม่แค้นใจ แต่นี่ทำไม กลับลืมตามเคยหลอกกันมาตลอดฉันยังอภัยทนเก็บเอาไว้ไม่เคยปริปากยอมตลอดไม่เคยลบฉากเธอกลับมองฉันไม่มีความหมายหรือปลาไหลสิงใจเธอสับเปลี่ยนเรานะ รักหลายคนจนนับไม่ได้กว่าจะรู้ว่าเธอลื่นอย่างกับปลาไหล รักแทบตายสุดท้าย หลุดมือ
ครีม พ่อเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ดีขึ้น แต่ไม่รู้ว่าเขาฝืนหรือเปล่า
แล้วแล้วคิดอะไรอยู่อะ
เรื่องเนยอ่ะ ไม่เข้าใจทำไมเนยได้เรียนโฟโต้อ่ะทั้งๆที่ตัวเองไม่ถนัดเลยอ่ะ ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่าอ่ะ
แหม น้องมันคงอยากเก่งเหมือนพี่อ่ะ อย่าคิดมากนะ งั้นกอดเอวกันหน่อยครับ อยู่ใกล้นิดนึง โอเคครับ โอเค สาม สอง โอเคครับ สวย
เฮ้ยครีมโทรศัพท์จากบ้านแกที่ต่างจังหวัดว่ะ
ฮัลโหล ครีม แกรีบมาโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยนะ แก พ่อฉันอะ ฉันพยายามแล้วว่ะแก ขอโทษจริงๆนะเพื่อน พ่อ
ครีม ดูแลน้องด้วย
จ้าพ่อ หนูจะดูแลน้องแทนพ่อเอง พ่อ มาอยู่กับพี่ที่บ้านนี้แล้วกันนะ เนยพี่ไปก่อนนะ ในตอนช่วงฝึกงาน ฉันต้องห่างจากบีม แต่ความห่างก็ไม่เป็นอุปสรรค เพราะเรายังคงรักกันเหมือนเดิม ต่อไปนะคะก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆแล้วค่ะ คิดว่าหลายๆคนคงจะเคยมีความรู้สึกนี้กันนะคะ ว่าไงจ๊ะเนย บีม นี่น้องสาวเราเอง จะฝากให้มาฝึกงานกับบีมอ่ะอย่าเผลอจีบน้องแล้วล่ะ
ผมมีแฟนน่ารักขนาดนี้แล้วเนี่ย จะไปรักใครที่ไหนล่ะครับ
อยากจะบอกเหตุผลให้ใครเข้าใจ ว่าทำไมต้องรักเธอสมากมาย ไม่มองตัวเองว่าเธอไม่แคร์ไม่เคยจะแลเลยก็รู้
เอานะพร้อมนะสามสอง
เหมือนคนโง่ที่รักเธอเพียงข้างเดียว
โอเคสวย อีกครับ นี่
ทั้งที่ไม่มีหวัง
สอง เออสวยครับเดี๋ยวโพสอีกนิดนึงโอเคครับ
ยัง ไม่ห้ามใจ
โอเคขอบคุณมากนะฮะวันนี้เสร็จแล้วครับขอบคุณครับ
แค่ขอได้ใกล้เธอแค่นี้ก็เป็นสุขใจ แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ ไม่ขอให้เธอมารักและเห็นใจฉัน อย่าปล่อยให้คนคนหนึ่งฝันไปก็แล้วกัน อย่าสนใจเลยอย่าสนใจ แค่แอบมีเธออยู่ในใจ
สามสอง
ก็พอ
โอเค
ก็เพราะเธอมีความหมาย อยากให้เข้าใจ
เนย
ไม่อยากให้เธอรำคาญบางทีที่เผลอไป
ไปรับพี่ครีมกันดีกว่า
ลืมคิดว่าเธอไม่รักกัน ไม่รักกัน
ก็ขอกันมามากนะครับ กับเพลงนี้ คิดว่าคงจะมีสักคนที่กำลังอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ ก็อย่าท้อนะครับ คิดว่ามันเป็นแค่ประสบการณ์อันเลวร้ายที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้นะครับ
ครับอีกสักครู่ครับดีเจครีมของเราคงจะมาถึงแล้วนะครับอดใจรอสักครู่นะครับ
ขอโทษนะมาช้า
อย่า เธออย่าปิดบังฉัน
สวัสดีค่ะดีเจครีมมาแล้วนะคะ
เพราะว่ามันอาจทำให้ฉันเข้าใจเธอผิด อย่าให้ความรักนั้นกระทบกระเทือนย้ำเตือนให้คิด ปิดบังเท่าไรยิ่งทรมานหัวใจ เหตุ คงเกิดจากวันนั้น เขาเข้ามาเกี่ยวพันเท่านั้นก็มีเยื่อใย ตั้งแต่วันนั้นฉันก็รู้ตัวดี เห็นเธอเปลี่ยนไป สบตาครั้งใดยิ่งดูเหมือนคนห่างไกล แก้วที่มันร้า
ฮัลโหล
วไม่นานก็คงจะแตก
มีงานต้องไปธุระต่างจังหวัดหลายวันนะ
แล้วจะไปกี่วันอ่ะ
ใจที่มันร้า
บีม บีม
วไม่นานก็คงจะแหลก แตกสลา ไม่มีวันเหมือนเดิม
ฉันว่ามันแปลกๆอ่ะ ทำไมบีมหายไปกับน้องสาวฉัน แล้วก็ติดต่อไม่ได้ทั้งคู่เลยอ่ะ
หรือว่าน้องแก
แล้วแฟนหนูอะค่ะไม่ค่อยรับโทรศัพท์หนูเลยอะค่ะ เขาจะมีอะไรกันหรือเปล่าคะพี่
หรือว่าน้องแก
ก็ก็ทำงานไง ครีมกลับบ้านก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเราดูเอง
ครีม เป็นพี่ที่ดีอะต้องรักน้อยมากๆนะลูก พ่ออยากฝากน้องให้แกดูแลแทนพ่อด้วย
หรือว่าน้องแก
เนย
แก้วที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแตก ใจที่มันร้าวไม่นานก็คงจะแหลก แตกสลาย ไม่มีวันเหมือนเดิม อยากให้เธอ คิดก่อนตัดสินใจ
เอาละค่ะ สำหรับคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรัก ครีมขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และขอฝากเพลงนี้ ให้กับคนที่ไม่รักดีทุกคนด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
วันเวลาไม่เคยลบเธอจากใจฉัน ความทรงจำมันตอกย้ำทุกวัน เธอเลือนไป ดังสายลมลอยผ่าน และมันคงอีกนานกว่าฉันทำใจให้ลืม
พี่คิมไปเที่ยวต่างจังหวัดกันดีกว่านะ อย่าจมปักกับเรื่องแบบนี้เลยไป
สักเสี้ยวหนึ่งถึงรักเธอเท่าไร
ไปนะ นะนะ นะ ไปไป
ก็ขอให้เธอจากไปให้พ้น
ตลอดเวลาที่เราคบกันมา บีมไม่เคยนอกใจครีมเลยนะ แต่ครั้งนี้บีมผิดเองอะ ที่บีมไปหลงเสน่ห์นางแบบคนนั้น มันเป็นความหลงผิดที่ไม่น่าให้อภัย แต่ครีม เราคบกันมาตั้งนานนะ ครีมไม่เสียดายเวลาบ้างเหรอ ครีมยกโทษให้บีมนะ บีมขอโทษ
ไปแล้วอย่ากลับมา
ครีม
ไปหา
ครีม
คนอื่นเขา ตรงนี้ไม่มีแล้ว พอแล้วความปวดร้าวเห็นเขาดีกว่าก็ไป
พี่คิม ตอนนี้เราอยู่กันสองคนเราก็อยู่กันได้เนาะ พี่รู้ไหมตลอดเวลาพี่เป็นแบบอย่างที่ดีกับหนูอ่ะอือหือ หนูมีความลับจะบอกพี่แหละ
ความลับอะไรหรอ
นี่ไง
อยู่กับเราเองเหรอเนี่ย
อืม
มานี่เลยมาให้ตีซะดีๆ ใครใช้ให้เอาไปฮะ